เอาละครับกลับมาชมกันต่อนะครับ เดินทางมาถึงคู่ที่ 10 ของรายการนะครับ ขออภัยครับเมื่อสักครู่นี้เป็นคู่ที่ 9 นะครับ นับผิดไปนิดหนึ่งนะครับ คู่นี้เป็นคู่ที่ 10 นะครับ เป็นนัดสุดท้ายของรอบที่เป็นนัดที่ 2 ครับไม่ใช่นัดสุดท้ายสิครับเป็นนัดที่ 2 ของรอบแรกครับในรุ่น U12 ครับเป็นการพบกันระหว่างทุ่งโฮ้งยูไนเต็ดครับเจอกับ บ่อเหล็กลองนะครับเอามาแล้วครับโค้ชตี้มาแล้วครับนี่นะครับโค้ชตี้จากโรงเรียนบ้านไผ่ล้อมมาแล้วครับ มาให้กำลังใจนักกีฬาของชมรมกีฬาบ่อเหล็กลองครับ โค้ชตี้นี่ต้องบอกว่าผลงานไม่ธรรมดานะครับ พาทีมไป โอแข่งระดับภาคไปแล้วครับเอเชียฟุตซอลนะครับในระดับภาคเหนือด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับสำหรับโค้ชตี้นะครับ เอาละครับมาดูกันครับ คู่นี้ครับ ก็สวัสดีโค้ชตี้ด้วยนะครับ วันนี้มาให้กำลังใจน้องๆเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับมาดูกันครับคู่นี้ครับ ต้องบอกนิดเดียวนะครับว่า หากเกิดว่า บ่อเหล็กลองชนะนะครับ นั่นหมายความว่าได้2ทีมเข้าสู่รอบต่อไปแน่นอนนะครับ เพราะว่ากกวินนี่มี6คะแนนนะครับกกวินนี่มี6คะแนนนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับในขณะที่บ่อเหล็กลองมี3คะแนนทุ่งโฮ้งยังไม่มีคะแนนนะครับหากเกิดว่าบ่อเหล็กลองชนะก็ได้ทีมเข้าสู่รอบต่อไปแน่นอนนะครับ2ทีมครับเพียงแต่ว่า ต่อไปดูว่าทีมไหนจะเป็นอันดับ1หรืออันดับ2ต่อไปนะครับ
วนต้นผมจีนะผมจีนะ ไปดิไปดิ ไปผ่า ไปผ่าแหละ อย่างแรกเสียงแรกเจอบอก วนหน้าบอลเจ๋ละ มีโซ่เขาให้ห่าง โซ่เขาให้ห่างข้างหน้าเลยเนาะข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
ดูกันต่อครับ นี่ครับ คู่ที่10ของวันนี้แล้วนะครับเรียกว่าครึ่งทางของวันนี้แล้วนะครับ
กระปั้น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 
เอาละครับทุ่มบอลมาโมงไปทีหนึ่งครับ ไปต่อครับ
กระปั้นสมาธิเด้
หวดเข้าไปครับ โอ้ต่อบอกว่าครึ่งละ10นาทีก็บอลครับบอลก็นี่ครับครึ่งละ10นาทีนี่แน่นอนครับแต่ละทีมนี่ก็ลุยกันเลยนะครับ ลุยกันเลยครับ โมงเข้าไปครับ โอ้ยระวังมือครับระวังมือครับ อย่าไม่ออกนะครับมาออกนะครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับยังไม่มีฟาวล์เกิดขึ้นนะ เอาละครับไปต่อครับ
ระวังระวังระวังตรงหลังระวังตรงหลัง
นี่ครับทุ่มบอลไปครับ
กูมา เยี่ยมมาก
ขออนุญาตนะครับ รถทะเบียนกม5618ครับตอนนี้
ลุยต่อครับตอนนี้
รถของท่าน ป้ายลำปาง
เด็กครับ
รถของท่านเสียสัญญาณรถ
บอลเล็กรอครับทุ่มบอลมาครับแล้วทำยังไงโมงเข้าไปครับเอ้ายิงติดบล็อกครับ
ไม่ อยู่ครับ
เอาว่ากันต่อเอาคืนหลังกลับไปลุยใหม่ครับทางฝั่งน้องใหญ่ครับ น้องใหญ่จับบอลไม่ติดครับแล้วก็ออกข้าง ทุ่มบอลมาครับ เอา ทำอย่างไรครับ นี่ครับไปต่อครับ ออกข้าง เอาละครับทุ่มบอลครับของทุ่งโฮงครับ บกจากขวาไปซ้ายนี่ทุ่งโฮงนะครับโอ้ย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 โอ้โห เกือบได้ครับทุ่งโฮงครับส่วนซ้ายไปขวานี่บอลเล็กลองนะครับ อ้าวยิงโอ้ยเอาเข้าไหมครับ ไม่เข้าเลยโอ้โห กรรมการบอกไม่เข้านะครับช็อตนี้ครับยัง 0-0เอา ไปต่อครับโอ้โห เอาแล้วครับ ลุยใหม่ครับบอลเล็กลอง ออกนะครับ เอาเตะขึ้นมาครับ ยิงไปออกหลัง ตั้งเตะจะเส้นประตูนะครับ ไปต่อครับ เขาปั้น ทุ่งโฮงก็ต้องการแต้มครับเพื่อจะไปลุ้นต่อในรอบรองให้ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีคะแนนครับส่วนบอลเล็กรองถ้าชนะก็ได้เข้าสู่รอบรองแน่นอนนะครับ ถือว่าการันตีเลยนะครับ ไปต่อครับนี่ครับกวดเข้าไปครับ โอ้ในขณะที่อากาศตอนนี้ก็เริ่มเย็นมาหน่อยๆแล้วนะฮะ ตอนนี้ครับ ไปแล้วครับโอ้โหเคลียร์ทิ้งไปได้แต่ว่าดักไว้ก่อนเลยครับ หวดไปข้ามคาน เอาไปต่อครับ นี่ครับเกี่ยวไว้ได้ครับ เอาบอลเล็กลองครับน้องใหญ่ครับ มีแฉลบไม่ลอยปัดเซฟไว้ได้ เย้ง ออกครับโอ้โห
ให้ย่าแหละ
ยัง 0-0 อยู่ครับคู่นี้
พี่เล่นยังไง
เตะขึ้นมาครับ เอาไปต่อครับโอ้โหหวดเข้าไปครับอุ้ยเอา อย่างไงดีครับ นี่ครับ โอ้ย ยกเท้าอันตรายครับโอ้โหเกือบก้านคอเลยครับสนามฟุตบอลนะครับไม่ใช่ศึกเจ้ามวยไทยนะครับไม่ได้นะครับช็อตนี้ครับ
กลางตัวกลางหาย
ไปต่อครับเตะยาวขึ้นมา อ้าวเคลียร์ไว้ได้ครับ ต้องบอกว่ารายการนี้นะมีผลแพ้ชนะทุกคู่นะครับเพราะถ้าเสมอในเวลาที่ต้องหาผู้ชนะที่การดูจุดโทษแต่จนถึงขนาดนี้ยังไม่มีคู่ไหนถึงโดนจุดโทษนะครับ เรียกว่า ยังคงแบบว่า มีประตูให้ดูกันทุกคู่เลยทีเดียว เอาไปต่อครับ ทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมา เอาละครับไปต่อครับนี่ครับอ้าววิ่งหน่อยไปแล้วเย่ไปเย่เย่เอาละครับโอ้1-0โดยหมายเลข9น้องคิวครับจากบอลเล็กลองครับ 1-0เอาละครับไปต่อครับ เอาเขาปั้นยิงเลยครับรับบอล
สมาธิไหม เจ้าเจอบอล
เตะขึ้นมาครับ เอาอีกแล้วโอ้โห เคลียร์ออกมาได้ เบอร์7น้องแทมนะครับมาที่ เบอร์9นะครับน้องคิว ยิงไปเลยครับเข้าปั้นออกหลัง เอาไปต่อครับ นี่ครับ น้องนบุญ เลยต่อโอ้โห แปลก แปลกไปนะครับกำปั้น เปลี่ยนตัว เอาน้องเกื้อลงมานะครับแล้วก็เอากำปั้นออกนะครับ ว่ากันต่อครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้ยยังไม่ได้ ออกโอ้ทำบอลออกไปครับทุ่งโฮง ทุ่มบอลมา เอานี่ครับ น้องใหญ่ครับ
กูพามดจะบอกเลย
ไปต่อได้ครับยิงโอ้โห ยังสกัดออกไปครับเตะมุมของบอลเล็กลอง เตะมุมนะครับ เตะมุมมาครับ ไปต่อครับ นี่ครับ ไปแล้วครับเอ้ากังฟูครับ ไปต่อโอ้ยแต่จิ้มบอลออกไปครับเตะมุม โอ้โหเดแล้วครับถือว่า แต่ละคู่นี่ก็เรียกว่าลุยสุดเลยทีเดียว เอ้า ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอ้โหยังไม่ได้ครับ เกือบได้แล้วครับบอลเล็กลอง อ้าววิ่งแล้วอ้าวหัวทิ้งไปทีหนึ่ง จับบอลครับทุ่งโฮง ไปต่อครับน้องโฟกครับ เอาน้องโฟกเลยต่อโอ้โดนบัง เตะไปครับ แล้วก็รับบอล เอาหวดขึ้นมายาวๆเลยครับโอ้ออกหลังไปเลยครับ นี่แหละครับก็ หมดเวลา เป็นอันว่าทุ่งโฮงยูไนเต็ดนะครับก็ ยังคงตามทางด้านของบ่อเหล็กลองอยู่0-1นะครับก็บ่อเหล็กลองนะครับได้ประตูจากหมายเลข9น้องคิวครับรายการดีๆแบบนี้ต้องขอบคุณครับโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคมครับโดยท่านผู้อำนวยการว่าที่ร้อยตรีจุลศักดิ์เสาแดนครับผู้อำนวยการโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคมครับขอบคุณสโมสรฟุตบอลแพร่ยูไนเต็ดครับแล้วก็สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดแพร่ PKP Sport ที่เดียวจบครบเรื่องเสื้อนะครับไปสั่งทำเสื้อกันได้ครับดีไซน์สวยงามครับ PKP Sport ครับอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีแพร่ครับขอบคุณพี่เอก PKP Sport เรียกว่า ไปบอลเด็กเรียกว่าในจังหวัดแพร่นี่หลายต่อหลายที่เลยทีเดียวครับเรียกว่าโอ้โหเดินทางไปด้วยกันเลยนะสำหรับ PKP Sport นะครับต้องขอบคุณพี่เอก PKP Sport ครับที่สนับสนุนวงการฟุตบอลเด็กในจังหวัดแพร่อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ และก็ต้องขอบคุณร้านรับเช่าพระเครื่องครับพรชัยพระเครื่องโดยคุณพรชัยวิภาสกุลเด่นนะครับแล้วก็พี่ฝ้ายกัญญาพรวิภาสกุลเด่นด้วยนะครับ ก็อยู่ที่ถนนกาดน้ำทองครับเอาละครับไปชมกันต่อครับเครื่องหลังครับ โอ้โหกาดยิงเลยครับไม่ตรงกรอบนะครับคู่ต่อไปวอร์มรอได้เลยนะครับเป็นนัดสุดท้ายของ U10 แล้วนะครับ ระหว่างกอริเอซีกับทางด้านของจรุนลองนะครับคู่ต่อไป U10 นะครับ เป็นนัดสุดท้ายแล้วนะครับเราก็จะได้ทราบผลแล้วครับว่าทีมไหนจะคว้าแชมป์ไปครับ เอาละครับ ก็เผลอแวบเดียวครับเหลือไม่กี่คู่ในรอบแรกแล้วครับก่อนจะเข้าสู่รอบรองแล้วก็ FA ต่อไปครับ โอ้ยเกือบครับ เอาละครับถือว่ามีโอกาสอยู่นะครับสำหรับทุ่งโฮงครับ เอาละครับว่ากันต่อครับ ไต่ขึ้นมาครับ เกี่ยวไว้ครับน้องแทม เอาน้องโฟกดักได้ไปต่อครับไปแล้วครับเอายิงโอ้โห ไม่ได้ครับ
เกียร์อย่ายืดเกียร์อย่ายืดอย่ายืด
เอาละครับได้เตะมุมครับสำหรับทุ่งโฮงยูไนเต็ด
เกียร์ เกียร์ เอาเครื่องเข้าหัวดิ
อ้าวยังไม่ได้ครับโอ้โหเอาละครับ ยังคงเตะมุมต่อครับสำหรับทุ่งโฮง
ฟก คือเก่า
เอาละครับลุยต่อครับ เอายังไงครับทุ่งโฮงยังไม่ได้ยิงครับโมงเอาแล้วโอ้ย ใครเห็นก็ว่าเข้าครับแต่น้องเกิดยิงออกเฉยเลยครับโอ้โหน่าเสียดายครับ โอ้โหกองเชียร์ทุกคนคือครับเสียดายครับช็อตนี้ เอาแล้ว น้องเกลือยิงติดครับเอาหมดหรือเปล่าครับบ่อเหล็กลองครับ อย่าหมดอย่าแผ่วนะครับสำหรับบ่อเหล็กลองครับ ยังไงครับช็อตนี้เตะขึ้นมาครับ เอาไปต่อครับ เกี่ยวบอลไม่ติดครับเป็นทุ่มบอลของทุ่งโฮง ลุยต่อครับ น้องโฟก โอ้โหยังไม่ได้ครับ ออก เอาละครับทุ่มบอลมาครับออกข้างครับ โมงเข้าไปครับแล้วก็รับบอลไปได้ครับ เอาละครับว่ากันต่อครับหวดขึ้นมาครับ ออก เอาละครับตั้งเตะครับบอลเล็กลอง เอาหวดขึ้นมาครับเกี่ยวไว้ได้ครับ ไปแล้วครับโอ้โหเคลียร์ออกไป ทุ่มบอลมาครับ เอาทำอย่างไรครับ เอาไปแล้วครับบอลเล็กโลครับเอากังฟูจ่ายไม่ดีครับ แต่ยังได้อยู่ครับ ปังปอน ติด เอาเขาปั้นครับไปแล้วครับเขาปั้น ไปแล้วครับเขาปั้น โอ้โหเคลียร์ทิ้งออกไปครับ น้องไททัน ผ่านไปครับช็อตนี้ ลุยต่อครับ นี่ครับหยุดบอลเลยครับโอ้โหนี่ครับ ไปแล้วครับ นี่ครับ เปิดไปโอ้ยไม่ได้ครับน้องแทม ลุยต่อครับ เอาไปแล้วครับน้องเกลือโอ้ย บอลมันลั่นครับ เอาทำอย่างไรครับโอ้โหยังไปไม่ได้ครับ เอาเปลี่ยนตัวแล้วครับเปลี่ยนตัวนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวครับ มาแล้วครับน้องกำปั้น เคลียร์ออกไปโหเน้นเคลียร์ออกเลยครับช็อตนี้เปลี่ยนตัวต้องกลางสนามนะครับอย่าลืมครับกลางสนามครับ ต้องไปที่กลางสนามและเปลี่ยนตัวนะครับ อย่าลืมนะครับว่าถ้าจะเปลี่ยนตัวต้องเปลี่ยนที่กลางสนามนะครับ เรียนรู้กันนิดนึงนะครับเรื่องนี้ครับเรื่องของกฎกติกานะครับ เอาเปิดไปจังหวะนี้ เอาทำอย่างไรครับเอาเย่เข้าไปกับบ้านมา เซฟไม่ได้ หวดขึ้นมาเอามีรอยอยู่แต่บอลมันแรงไปครับ เปลี่ยนตัว นี่ครับถูกต้องครับเปลี่ยนตัวต้องแบบนี้ครับต้องมาที่กลางสนามนะครับ เปลี่ยนเอาน้องข้าวปั้นออกนะครับ แล้วก็เอาเบอร์9ลงมาครับ ก็คือน้องดิว รับบอลไปได้ครับ คู่ต่อไปก็โอ้โหมารอเลยทีเดียวครับกอรี่ซีกับจรุนรอครับตอนนี้รอที่ข้างสนามแล้วครับ ตั้งเตะนะครับ มารอที่ข้างสนามรอเลยครับโอ้โหเรียกว่า มารอเลยครับ เอาแล้วครับลุยต่อครับ เตะโอ้โห นี่ครับหวดทิ้งไปทีหนึ่ง
ง่ายๆดิ อีวุ่นเนี่ย ได้ไปดิ
ทุ่มบอลครับทุ่มบอลมา เอาไปได้หรือเปล่าครับเอาจับบอลเอาลุยต่อโอ้โหเอาไปอยู่ทางซ้ายครับโอ้โดนบังครับ เอา อย่างไงดีครับโคกคลิกไปบ้ารับบอลครับ
จอมันก็ได้แหละเมื่อกี้นะ
เอาแล้วครับหวดไปครับจังหวะนี้ กังฟู เอาต้องรอเพื่อนครับ อ้าวกังฟูไปแล้วโอ้ยน้องน้ำวุ้นเคลียร์ไว้ได้ครับ
บุกแล้ว
ไปต่อครับ ไปแล้วขวดทิ้ง เอาแล้วครับยังไงดีครับตอนนี้ โมงเข้าไปครับ น้องแทมครับ เอาแล้วโอ้ยไปไม่ได้ครับไปไม่ได้ครับโอ้โห ยังไปไม่ได้ครับบอลเล็กลอง เอาแย่งได้ครับน้องนวุฒิแต่โอ้ย ไปจังหวะนี้ครับเพื่อนตามไม่ทันครับ เอาลุยต่อทุ่งโฮ้งเกเข้าไปติดเซฟครับเอาแล้วครับ บีบหัวใจแล้วครับตอนนี้ เอาเปลี่ยนตัวเอาเข้าบ้านลงมาครับ ออกหลังโอ้ย ได้ลุ้นได้สนุกเลยครับคู่นี้ ไปต่อครับ ออก ออก โอ้โหเรียกว่า บ่อเหล็กลองครับอยากคุณลุยต่อครับสำหรับคู่ต่อไปจะเป็นนัดสุดท้ายของU10แล้วนะครับกอรีซีกับจรุนลองนะครับ อ้าวโอ้ยจับบอลไม่ติดครับน่าเสียดายครับน้องอาร์ม ฟ้าโอ้ยโดนข้อเท้าครับ โอ้เจ็บครับแต่ไหวครับ เอาแล้วครับออกไปตั้งรับแล้วครับบอลเล็กลอง เตะขึ้นมาเอาเจไปยิงเจไปยิงเอาโอ้ยยังไม่ได้ยิงโอ้โหเคลียร์ได้หรือเปล่ายังเคลียร์ไม่ได้ เอายิงโอ้โห รับบอล โอ้ยลุ้นจริงๆครับคนนี้หมดเวลา โอ้โห โอ้ลุ้นกันไปลุ้นกันมาครับสุดท้ายแล้วก็ทุ่งโฮก็แพ้กับบอลเล็กโลไปแบบฉิวเฉียดครับ0-1